นี่คือชุดเฉลยนะครับ อาจจะไม่สนุกเท่าไหร่ไปก่อนนะครับ
กา
อาจจะไม่สนุกเท่าไหร่
เจ
แต่เราจะเฉลยว่าปีศาจคือใคร เราจะไปดูกัน ปีศาจลงมา เจ้าปีศาจลงมา เจ้าปีศาจลงมาไม่งั้นโดน เจ้าปีศาจเจ้าต้องลงมา เจ้าปีศาจ เราต้องเดินขึ้นไปนะครับ ชุดเฉลยนี่จะน่ากลัวนิดหน่อยนะครับ สยองพร้อมสลึก หยุดหยุดค่ะหยุดค่ะ
เอ๊ะ
คุณโบ เขาชื่อว่า ยืนอยู่นิ่งๆ คุณผีครับเงียบๆหน่อยครับ คุณ คุณชื่ออะไรครับ
น้องกาเต้จ้ะ
เอาจริงๆครับ
น้องโบวี่จ้ะ
ชื่อจริงครับ
ชื่อจริงน้องโบค่ะ
จริงหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
คุณปีศาจชื่อว่าอะไรครับ
น้องกาแทคอเคค่ะ
ลงมานี่ครับ นี่คือชุดเฉลยนะครับ เราสามารถ นี่ชุดเฉลยแบบฟอร์ม อาจจะเห็นคนนี้ไม่แน่จริง
ซาเวสกาเวจ้า
น่ากลัวมากเลยนะครับ ปีศาจตอนนี้ถ้ามันโกรธไปเลยครับ คุณปีศาจ
ซาวะ
แล้วก็มีปีศาจอีกคนชื่อหนูใช่ป่ะครับ
ค่ะ
พาไปดูหน่อยครับ คนนู้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
คนนู้นนะครับ
ค่ะ
พาจับจับเขาเดินมาหามาหาผมหน่อยครับ
โอ้ยโอ้ย
ผี
ไม่ตก
คุณชื่ออะไรครับ
หนูชื่อน้องกาเส
จริงเหรอครับชื่อกาเซเลยครับ
จริงค่ะ ค่ะ
ข้าเลยคะ
ค่ะค่ะ
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
ผู้ชายค่ะ
อุ้ยเป็นเลยพูดเสียงหญิงยังเลยครับ เย็นนี้จะกินอะไรเหรอครับ
กินไส้กรอกบาสองค่ะ
ปลาซ้อคืออะไรครับ
แปลว่าไส้กรอกจิ้มน้ำพริกค่ะ
แค่นี้นะครับ ขอจบด้วยภาพสวยๆ ฝนตกวิวทิวทัศน์อัสดงสวยงาม
ถ้า